สวัสดีครับ ผมเอก DoCycling ครับ วันนี้ผมพามาดู Cane Creek Double Barrel นะครับ เป็นตัว CS นะครับจริงๆ พามาดูวันนี้เพื่อจะให้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของโช๊คที่เป็นลักษณะของ double tube นะครับ ตัวนี้นะครับตัว outer tank ที่เป็นส่วนของสปริง air spring นะครับ ก็คือชุดนี้นะครับ ก็จะเป็น 2 ชั้นเหมือนกัน ก็คือชิ้นนี้นะครับ กับชิ้นนี้นะครับ ในส่วนของ damper ก็เหมือนกันนะครับ ในท่อนี้จะมี 2 ชั้นนะครับ ลักษณะของโช๊คที่เป็น double tube อย่างเงี้ยจะสามารถทำให้ทางตัวโช้คเนี่ยสามารถดีไซน์ทาง control ของ rebound และ compression เป็นลักษณะแบบนี้ได้นะครับ ก็คือเป็นตัวกดนะมีสปริงกดวาล์วนะครับ2ชุดอย่างนี้ได้นะครับ คือ High Speed Low Speed นะครับ จริงๆ High Speed เนี่ยก็คือการทำงานที่เหมือนกับช่วงกระแทกแรงนะครับ เร็วปั้งนะครับ สปริงตรงชุด High Speed เนี่ยรับแรงกระแทกไม่ได้ก็ยกขึ้นปั๊บนะครับ น้ำมันก็ flow ไปนะครับ เป็นการ safety นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง compression คือแรงกดแข็งนะครับ หรือ rebound การคืนตัวเร็วหรือช้านะครับ มันจะจริงมันเหมือนการ safety มากกว่านะครับ ส่วนในตัวปกติเนี่ยครับ อย่างของตัวเนี้ยเข็มปกติตัวนี้นะครับ เราจะเป็นลักษณะแท่งแล้วก็เป็นเข็มแทงเข้าไปอุดนะครับ2ตัว ฝั่งนี้จะเป็น compression ก็คือความแข็ง ฝั่งนี้เป็น rebound เข็มแทงเข้าไปอุดน้ำมันไม่ให้ผ่าน ถ้าขันเข้าไปสุดเลย ถ้าเข็มยังดีอยู่นะครับ มันก็จะอุดมิดเลยนะครับ มันก็จะแข็งโป๊กเลยนะครับ น้ำมันวิ่งผ่านไม่ได้ จะไปผ่านได้ก็คือตรงวาล์วตรงนี้นะครับ ที่ผมบอกว่าเป็น safety 2ตัวนะครับ นี่คือลักษณะของ double tube ที่ทำให้ลักษณะการดีไซน์หัวทำแบบนี้ได้นะครับ ส่วนท่อตรงนี้จะเป็น 2 ชั้น แล้วก็จะเป็นแกนแทงขึ้นมานะครับ แล้วก็มีลูกสูบอยู่ตรงนี้ เจ้าลูกสูบและแกนเนี่ย ถ้าเป็นปกติถ้าเป็นพวก monotube นะครับ monotube จะมีแกนสำหรับปรับ rebound ได้ตรงแกนด้านในนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น double tube เนี่ยไม่ต้องเลยครับ แกนจะเป็นแกนตันนะครับ ขึ้นมาตรงนี้ก็จะทำให้สามารถใช้แกนขนาดเล็กได้ แกนขนาดเล็กเนี่ยจะมีข้อดีตรงที่มันจะลื่น flow นะครับ แต่ก็จะแลกมาด้วยความไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ตอนนี้หลายๆค่ายเนี่ยใช่ทำแบบ double tube แล้วอย่าง Fox นะครับ เมื่อก่อนเปลี่ยนใช้แปน8มิลขยับเป็น9มิล9มิลครึ่ง ตอนนี้กลับมาเป็น10มิลแล้วครับ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องแกนร้าวนะครับ แกนมีปัญหาเยอะมาก เพราะว่าถ้าเกิดคุณขันหัวสองฝั่งเนี้ยแน่นมากนะครับ ตอนที่มันยุบเนี่ย จังหวะแรกมันไม่ยุบมันไป bend นะครับ หมายถึงว่ามันไปดันให้เจ้าโช้คเนี่ยโค้งนิดๆนะครับ ก็ทำให้แกนด้านในมีปัญหานะครับตัวนี้เป็นลักษณะของ double tube เดี๋ยวผมแกะออกมาแล้วเดี๋ยวจะมาอธิบายกันอีกรอบแล้วกันนะครับ ว่ามันคืออะไรยังไงนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม